สวัสดีครับสวสมชายครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าครับ
เอาใหม่ก่อน
ใครจะเห็นด้วยเห็นต่างไล่ลุงจะเชียร์ลุงเนี่ย
ใช่
ผมเอาข้อกฎหมายล้วนๆนะ
ใช่การบังคับใช้กฎหมาย
ไม่มีไม่มีเจือปน
อ่าอ่าอ่าเอาเอาใหม่
ส่วนลุงจะเป็นต่อเพราะเพราะว่ากฎหมายให้เป็นและลุงอยากเป็นหรือไม่เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อีกเรื่องหนึ่งถูกต้องเอาเอาข้อกฎหมายก่อน
อ่าสภาจะเลือกลุงหรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า ฮ่าฮ่า
แต่ข้อกฎหมายมันเป็นอย่างนั้นนะครับมันมันปฏิเสธไม่ได้
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ตีได้สองทางความจริงผมเคยพูดแล้วแล้วก็เคยเขียนแล้วแต่ว่า
ใช่
เอาละเมื่อเมื่อสังคมก็ยัง
มันใกล้เวลาอืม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 
มันได้เวลาก็ตอนแรกก็จะเขียนวันที่ยี่สิบสี่สิงหานะครับเพียงแต่ว่าเห็นกระแส หลายท่านก็ออกมา เรียกร้องให้ลุงลาออกบ้าง
อืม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 
นะให้ครบสันธรรมสัญญาสุภาพบุรุษบ้าง
อืมฮึ
บางคนก็ไปเสนอถึงนู่นนะยุบสภาก่อนยี่สิบสามสิงหา
ครับ
เพื่อให้รักษาการต่อไปเพราะตีความ กฎหมายแบบนั้น บางส่วนก็ออกมาชุมนุมแล้วนะครับแล้วก็บางส่วนก็บอกว่าจะไปยื่นผมเนี่ยเลยสรุปว่าเอาอย่างนี้ ให้สิ้นกระแสความนะสนับสนุนให้ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
อือฮึ อืม
วินิจฉัยคำวินิจฉัยนายสมชายเนี่ยเป็นแค่ความเห็นเดียว
อือฮึ
แต่ความเห็นผมอ่ะมีสองทางแล้วก็ยืนยันว่าไม่ไม่ได้มีเรื่องอื่นใดเจือปนแล้วก็ได้สอบทานอาจารย์นักกฎหมายผู้ใหญ่
ฮะ
รวมถึงตรวจสอบเจตนารมณ์
อืม
แล้ว
อืม
ผมยืนยันว่าแล้วนะผมไม่บอกว่าตรวจใครนะ
อือฮึ
แต่ถ้าคุณว่าคงพอเดาออกผมตรวจใครอ่ะ
ฮึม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  ฮ่าฮ่าฮ่า
ตรวจด้วยตัวเอง
อ่า
ทั้งปากทั้งหูทั้งตา
ครับ ครับ
นะครับก็ก็บอกแค่นี้ว่าตรวจเองนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย
อ่า คือคือคืออันนี้อันนี้อันนี้เราทวนกันนิดนึง
ผมก็ต้องไปกราบอาจารย์ผู้ใหญ่
คือรัฐธรรมนูญถ้าเราเปรียบเทียบกับที่อื่นที่ที่อื่นหมายถึงอาอย่างที่อเมริกาเนี่ยเขาอาจจะต้องมาเถียงกันเรื่องเจตนารมณ์สองร้อยปีใช่ไหมมันเป็นรัฐธรรมนูญเขามีมานานแต่ของเราเนี่ยรัฐธรรมนูญเราแก้อยู่เรื่อยๆเราเราเราปรับเราเปลี่ยนเราเขียนใหม่ดังนั้นเนี่ยเจตนารมณ์ก็เป็นเรื่องหนึ่งในขณะเดียวกันการบังคับใช้กฎหมายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ไอ้เจ้ากฎหมายคือ นายกบิ๊กตู่เป็นนายกมาถูกไหมพี่เอแล้วรัฐธรรมนูญเพิ่งเขียนขึ้นมาผ่านประชาชน ลงมติ โหวตกันออกมาแล้วก็ผ่านรัฐธรรมนูญมา ในขณะที่นายกเป็นนายกอยู่เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญมันเพิ่งมา มันก็เลยไม่เหมือนที่อื่นทีนี้จะบอกว่าให้ไปนับตั้งแต่นายกปฏิวัติมาเป็นนายกหรือนับจากที่รัฐธรรมนูญคือกติกาเนี่ยมันบังคับใช้ตั้งแต่ปีหกสิบหรือหกสิบสองก็ตามเนี่ยอันนี้มันเป็นการบังคับใช้กฎหมายถูกไหมว่ากฎหมายมันจะบังคับใช้ยังไงทีนี้
ผมคุณว่ายกตัวอย่างรัฐธรรมนูญสหรัฐ
พี่พี่เอตรวจมาแล้วได้ความว่าไง อืม
ผมยกคุณยอดยกตัวอย่างรัฐธรรมนูญสหรัฐอเมริกาดีเลยครับ
อ่ะฮะ
ตัวอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาให้ได้ไม่เป็นสองสมัยนะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
ตรงนั้นดีไม่ไม่เกินสองสมัย
อืม
เราก็ลอกเข้ามาใช้นั่นแหละแต่เราก็มาเขียนเมื่อก่อนเขียนสองสมัยมันไม่เคลียร์เอาแปดปีรับต่อเนื่องหรือไม่ก็ได้นะ
ครับ อืมอืม
แต่ความต่างกันอย่างนี้ครับ
อืม
รัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยไม่เคยฉีกเลย
อืมใช่
เป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดียว
ฮะ
สองร้อยกว่าปี
ครับ
แต่มี amendment หรือความพยายามเอ่อหรือการแก้ไขนะ
แก้เออเออ
ไม่ผิดยี่สิบสามครั้ง
ครับ
นะครับมีความพยายามสองร้อยกว่าครั้งนะครับสำเร็จประมาณยี่สิบกว่าครั้ง
ครับ
นะครับ
ครับ
เป็นรัฐธรรมนูญที่ต่อเนื่องมาและเปลี่ยนเจตนารมณ์ตามสภาวะการมา
อืมอืม
ดังนั้นรัฐธรรมนูญสหรัฐจึงต่อเนื่องครับ
อืม
ความเป็นรัฐประธานาธิบดีของสหรัฐสองสมัยนั้น ตีตอนยังไงก็ต้องตีตามนั้นครับ
อือฮึ
ก็คือสมมติ บิลคลินตันอะไรจอชอะไรเนี่ยแม้แต่ตัวของคุณ ที่จะสมัครใหม่คุณทรัมป์จะไปสมัครใหม่ก็ต้อง
คุณทรัมป์อืม
ตีตามนั้นออก
คือคือคุณทรัมป์เนี่ยเป็นไปรอบหนึ่งแล้ว
อย่างนั้นนะครับ
แล้วพออีกรอบหนึ่งจะเป็นต่อเนี่ยคุณไบเดนชนะ
มีสิทธิ์
อ่าคุณทรัมป์ก็ตกไปก่อนแต่ก็จะกลับมาได้อีกสมัยหนึ่งเพราะเขาเป็นได้สองสมัยคือแปดปี
อีกสมัยหนึ่ง ถูกต้อง
อ่าฮะอืมอืม
ถูกต้อง คุณไบเดนก็เหมือนกันครับจะสมัครก็ได้ครับแต่ใครจะเลือกแกหรือเปล่าไม่รู้อย่างเงี้ยคุณทรัมป์ก็เหมือนกัน
อืม อีกเรื่องหนึ่ง อ่า
อ่านะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาแตกต่างกันจากรัฐธรรมนูญไทยอย่างนี้ครับรัฐธรรมนูญไทยเนี่ยถูกฉีกมาตลอดโดยการรัฐประหาร
อือฮึ
เลิกรัฐธรรมนูญนะไม่ใช่รัฐธรรมนูญมาต่อเนื่องมาสองสี่เจ็ดห้า
อืม
ที่ไหนล่ะถ้ารัฐธรรมนูญสองสี่เจ็ดห้ายาวมาเก้าสิบปีโดยไม่มีการฉีกเลยและมีการ
อืม อืม
amendment หรือการการแก้ไขปรับปรุงมาเรื่อยๆเนี่ยอันนี้ใช่ อ่ะผมไปต่ออีกนิดเดียวนะ
อืม ฮะ
ง่ายๆผมเคยยกตัวอย่างผมเป็นสว
ครับ
ให้ผมเป็นสวได้สมัยเดียว ตามรัฐธรรมนูญนี้นะ
ฮะ
มีวาระห้าปีนะ
อืม
เดิมสวสมัยสี่สิบ ห้าสิบเนี่ยเป็นได้หกปี
ครับ
แล้วเป็นได้เว้นวาระวาระเว้นวาระไม่ได้ห้ามนะ
อืม
สมมติว่าเคยเป็นแล้วหนึ่งครั้งแล้วจะเป็นอีกเนี่ยต้องเว้นหนึ่งวาระ
ฮะ
แล้วมาสมัครได้อีกนะคือไม่จำกัดเลยคุณจะเป็นสามวาระสี่วาระก็ได้แต่คุณต้องเว้นหนึ่งทุกหนึ่งวาระเพื่อไม่ให้เกิดความต่อเนื่อง
ครับ อืม
โอเคนะเห็นไหม
อืมอืม
แต่นายสมชายเนี่ยเป็นสวตามรัฐธรรมนูญห้าสิบ เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ตามบทเฉพาะกาลหนึ่งสมัยแล้วนะ
ครับ ครับ
สองเป็นรัฐเป็นสวตามรัฐธรรมนูญห้าสี่ไอ้ตุติการสรรหาใหม่อีกครั้งในห้าสี่ถึงปีห้าเจ็ดและถูกรัฐประหาร
อืม
นะครับ
ครับ
เป็นครั้งที่สองนะ สามมาเป็นตามรัฐธรรมนูญหกสิบในปีหกสอง
อืม
ถ้านับอย่างเงี้ยนายสมชายขาดคุณสมบัติไปแล้ว
ห้า
นี่ไม่ได้ไม่ได้เลยคุณไปยื่นให้ผมขาดคุณสมบัติเลยผมอยากอยากรู้งานศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยยังไงผมก็อยากให้ขาดคุณสมบัติที
อืม เออ
จริงมัน
ฮะ
มันวินิจฉัยไม่ได้กฎหมายมันเป็นอย่างนั้น
อืม อือฮึ
ถูกไหมอ่ะนี่แหละเพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบได้กำหนดคุณสมบัติของสวใหม่
อืมอืม อืม
ทั้งหมดตามรัฐธรรมนูญนี้
อ่า
แล้วไปเขียนจำกัดสิทธิ์ไม่ได้เขาก็เขียนจำกัดสิทธิ์อ่ะถัดมาอีกนะ
อืม อืม
เมื่อก่อนสวต้องจบปริญญาตรีครับ
ครับ
สวสมัยนี้ไม่จบปริญญาตรีนะ
ฮะ
เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้นำชาวบ้านเข้ามาหลายคนนะครับ
อ่า
มาจากการเลือกกันเองไม่มีคุณสมบัติปริญญาตรีนะครับ
ครับ
สสก็เช่นกันนะบางห้วงบางสมัยสสจบปริญญาตรีบางห้วงบางสมัยสสไม่จบปริญญาตรี
ครับอืมอืม
เห็นไหม ถ้าทำอย่างนี้นะเอารัฐธรรมนูญนี้ไปจำกัดสิทธินะมีคนที่ขาดคุณสมบัติกันเละเทะหมด
อืม อ่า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 
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าการตีความตีได้สองแบบไปดูประกาศ พระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อืม ครับ
ซึ่งเอาละหนึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันก่อนบิ๊กป้อมชี้แล้วเนี่ยหัวหน้าคณะปฏิวัติแกก็ยกมือชูในสภาบอกใช่ครับ เขาเรียกคณะรักษาความสงบแห่งชาตินะครับก็ปฏิวัติจริงยี่สิบสองพฤษภาคมห้าเจ็ด
อืม ครับ
นายสมชายถูกพลเอกประยุทธ์ปฏิวัติ
อืม
ตกจากเก้าอี้สวถูกไหมเออ
อืมอืมอืม
เออแล้วจะมาเอออวยอะไรก็ตกจากเก้าอี้สวตกงานตั้งหลายเดือน
<laughs> ฮะ
นะ
ฮะฮะ
เออ
อืม
แถมแถมจะให้มาเป็นสนชไม่เป็นสนชยังมีข่าวลืออีกว่าเขาไม่อยากให้ผมเป็นกันแหละ
ฮะ อ่า ฮะฮะ
แล้วหันมากลับมาเอ้ยไม่มีใครทำงานเว้ย
อืม
เอามาทำดีกว่า
ฮะ
นะครับโอเค
ฮะ
นี้กลับมาว่า พลเอกประยุทธ์เป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติปฏิวัติเป็นรัฐาธิปัตย์มีอำนาจเหนือนิติบัญญัติตุลาการ
อืม อืม ฮะ
เห็นไหม และฝ่ายบริหาร
ครับ
และได้สถาปนาตนเป็น ตั้งแต่งตั้งก่อนสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
อืม
ที่เรียกว่าสนชไม่มีนะสสสว
อืมอืมอืม
ไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดให้ให้พรรคการเมืองเสนอบัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อเสนอมาแล้ว หนึ่งในสาม เลือกกันในที่ประชุมสภาผู้แทนเป็นคนเสนอก่อนจากนั้นให้วุฒิสภามาร่วมเลือกด้วยในระยะห้าปีแรกตามมาตราสองเจ็ดสองเห็นไหมมันไม่มี
อือฮึ ครับ
มันไม่มีก็คือการเลือกนั้นเลือกในสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งพลเอกประยุทธ์ตั้งมาเองอะแหละกับมือ
อืมอืม อืม
แล้วก็นำขึ้นเมื่อสภาเลือกแล้วรัฐธรรมนูญที่ใช้คือรัฐธรรมนูญชั่วคราวเรียกรัฐธรรมนูญสองห้าเจ็ด
อืม
นะครับแต่รัฐธรรมนูญถ้าเป็นสมัย
ฮะ
คมช ซึ่งพลเอกสนธิบุญยรัตกลินปฏิวัติก็ตั้งพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
ฮะ
เป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวปีสี่เก้าแต่บังเอิญช่วงนั้นปีเดียวแต่คราวนี้รัฐธรรมนูญห้าเจ็ดเนี่ยเขาอยู่ห้าปี
ครับ
อยู่ไอ้อยู่ถึงปีหกสิบใช่ไหมครับ
ฮะ
ก็คือสามปี
ครับ
อ่ะ เพราะฉะนั้นคำ หนังสือโปรดเกล้าที่ออกมาแชร์กันเนี่ยนะครับว่าแต่งตั้งตั้งแต่เดือนสิงหาคมยี่สิบสี่สิงหาคมสองห้าห้าเจ็ดจริง
อืม
จะอ่านถ้อยความไม่ดีครับเป็นนักกฎหมายก็ดีเป็นประชาชนก็ดีเนี่ยก็ประชาชนเนี่ยผมไม่โทษหรอกครับแต่นักกฎหมายที่จะแบงตีความเนี่ยต้องต้องอ่านให้เคลียร์ครับ
ฮะ ฮะ
ตั้งโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ นะครับ
อ่า
ซึ่งรัฐาธิปัตย์คือพลเอกประยุทธ์ ไม่ตั้งตัวเองครับตั้งใครอ่ะตั้งลุงป้อมก็ได้ตั้งใครก็ได้
อืม อืม
แต่ตั้งตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีโอเคนะเพราะฉะนั้นจบก่อนว่าที่มาของนายกรัฐมนตรีขนาดนั้นเนี่ยมาจากสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
อืม ครับ
และเป็นตาม รัฐธรรมนูญชั่วคราวสองห้าห้าเจ็ด
อืมครับครับ
ดังนั้นเมื่อมาดูการตีความตามรัฐธรรมนูญสองห้าหกศูนย์ซึ่งกำหนดขึ้นมาใหม่
ห้า ห้า
หลังจากที่ร่างโดยอาจารย์มีชัย
ห้า
และคณะแล้วก็ผ่านประชามติ
ครับ อ่า
บทบัญญัติหลายเรื่องเปลี่ยนใหม่ไปจากรัฐธรรมนูญสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบและเปลี่ยนไปจากรัฐธรรมนูญห้าเจ็ดซึ่งมีไม่กี่มาตรา
ครับ อืม
ดังนั้นจึงต้องตีความตามรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบครับ
ครับ
มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบอกว่าที่มาของนายกรัฐมนตรีของว่าไปนะตามคุณสมบัติหนึ่งสองสามสี่
อืม
แล้วก็มาจากตามบัญชีรายชื่อ
ครับ
เลือกกันมาผ่านสภาอะไรอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเนี่ยนะครับ
ห้าห้าห้า
แล้วก็ไปสุดท้ายคือจะดำรงตำแหน่งไปติดต่อกัน แปดปี
ครับ
ในต่อเนื่องหรือไม่ก็ได้
อืม
การเขียนมาตรานี้มันต้องอ่านทั้งมาตราครับเลือกมาเฉพาะวรรคใดวรรคหนึ่งไม่ได้
ฮะ ครับ
ก็หมายความว่าที่มาและวาระเนี่ยมันอยู่ด้วยกันในมาตราเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีจึงมีที่มาตามหนึ่งร้อยห้าสิบแปดมาตรานี้ทั้งมาตราและมีวาระทั้งแปดปีต่อเนื่องไม่ได้ เออแม้จะเออไม่ต่อเนื่องหรือไม่ก็ตามเนี่ย
อือฮึ
อยู่ในมาตรานี้เท่านั้น นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น การเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดจึงไม่ถือเป็นนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้
อืม
โอเค
ฮะ
ทีนี้ไปดูต่อนะครับในบทเฉพาะกาลมาตราสองหกสี่
อืม
เอาละเมื่อรัฐธรรมนูญประกาศใช้สองห้าหกศูนย์ประกาศใช้
ครับ ครับ
มันจึงตีออกได้สองทางทางหนึ่งบอกว่าเอ้า
อืม
รัฐธรรมนูญสองมาตราบทเฉพาะกาลมีไว้เพื่อรองรับครม.ชุดเดิม
อืม
ของใครของพลเอกประยุทธ์
ครับ
ของพลเอกประยุทธ์ให้ทำหน้าที่ได้ต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่
อืม ฮะฮะ
ซึ่งก็มีการจัดงานการเลือกตั้งกันเดือนมีนา
ครับ
มีการเอ่อ ไปเลือกกันในสภาเมื่อเดือนมิถุนา
อ่า
แล้วก็นำชื่อความจริงถ้าชื่อคนอื่นนะมันก็จบไปเอาชื่อพลเอกประยุทธ์อีก
ฮะ ครับ อ่า
ก็เสนอโปรดเกล้าลงมาเก้ามิถุนาสองห้าหกสอง
อ่า
ถูกไหม
ครับ
อ่าเพราะถ้าถ้าเทียบ
เพราะฉะนั้นถ้านับ สองห้าหกสองก็ต้องไปแปดปีก็สองห้าเจ็ดศูนย์ก็คือสองรอบของการเป็นนายกเปรียบเทียบกับประธานาธิบดีอเมริกาเมื่อสักครู่ที่พี่เอ๋เกริ่นไว้หรือถ้าจะเริ่มนับอีกทีนึงที่เอ๋ปล่อยทางเลือกไว้คือเกิดรัฐธรรมนูญปีหกสิบขึ้นไปแล้วบังคับใช้แล้วท่านนายนายกลุงตู่เนี่ยเป็นมาก่อนเป็นนายกมาก่อนต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐาธิปัตย์รัฐธรรมนูญเนี้ยผ่านประชามติมาแล้วก็บังคับใช้ก็จะต้องเถียงกันในในปีหกแปดหรือปีเจ็ดสิบตามที่พี่เอ๋พูดไว้ในในความคิดเห็นตลอดมาถูกไหมอันนี้คือประเด็นที่เราพูดกันอยู่ถูกไหมอ่าโอเค
ถูกต้อง ต้องครับ
ฮะฮะ
คือถ้าตีตีตัวบทแข็งเลยเนี่ยก็ต้องจบเจ็ดศูนย์
อืม ครับ
แต่ถ้าดูย้อนกลับไปที่บทเฉพาะกาลรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลไปรองรับความเป็นนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์
อ่า
ไว้ พูดง่ายๆว่าไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้มาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดไปเลือกนายกอ่ะ
ครับ
ก็ไปรองรับนายกสมัยนั้นเลยด้วย
อืมอืมอืม
ก็ต้องนับตั้งแต่หกเมษายนหก หกศูนย์ครับ
หกศูนย์อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความเห็นผมเนี่ยตอนแรกก็เอียงไปทาง จบเจ็ดศูนย์นะ
ฮะ
แต่ผมมาตรวจใหม่แล้วก็ตรวจทานจาก อาจารย์ผู้รู้ทั้งหลายทุกทาง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้ทวนกันแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้มีความเห็นเป็นแนวทางที่จบปีหกแปด
อือหืออืมอืม
นะครับไม่มีไม่มีเอ่ออคติไม่ต้องไม่ชื่นชอบไม่ชื่นชอบส่วนตัวชื่นชอบหรือใครจะไล่ลุงหรือใครจะอะไรเนี่ยเราตีเราตีกฎหมายเอียงไม่ได้อะครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ได้แค่นี้ครับ
คือชอบไม่ชอบอคติเป็นอย่างไรอันนี้อีกเรื่องหนึ่งมีส่วนได้ส่วนเสียก็อีกเรื่องหนึ่งถูกไหมอันนี้เราพูดกันตามกติกาของกฎหมายที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าดังนั้นพอพอนายกบิ๊กตู่เนี่ยเป็นรัฐาธิปัตย์ปฏิวัติรัฐประหารมาแล้วก็เป็นรัฐาธิปัตย์ต่อเนื่องมาพอเกิดรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาในปีหกสิบแล้วก็บังคับใช้เอาล่ะบังคับใช้ตรงนั้นแล้วก็รับรองไว้อย่างที่บอกก็อาจจะคิดตรงนั้นก็ได้หรือหรือจะมีการเลือกตั้งในปีหกสิบสองแล้วก็แล้วก็โปรดเกล้าคือกระบวนการทั้งหมดจบที่โปรดเกล้าถูกไหมพี่เอ๋คือแต่ก่อนเราเป็นนักข่าวเราจะต้องรู้ว่าไม่ว่าจะเป็นคณะรัฐมนตรีไม่ว่าจะเป็นนายกเนี่ยหรือตำแหน่งอะไรก็ตามต้องรอโปรดเกล้าเขาถึงจะปฏิบัติหน้าที่ให้ความคิดเห็นให้สัมภาษณ์หรือคือมีหน้าที่เต็มเต็มตัว
ใช่ครับ
ต้องหลังจากโปรดเกล้าซึ่งอันนี้เป็น
ครับ ก็คือเก้ามิถุนายนสองห้า
เป็น เออเป็นเป็นสิ่งที่เราเรารับทราบอย่างผมเป็นนักข่าวผมจำได้ว่าผมไปถามรัฐมนตรีว่าอ้าวว่าแต่งตั้งมาแล้วอะไรมาแล้วหมายถึงว่านายกเลือกรัฐมนตรีแล้วเราไปสัมภาษณ์รัฐมนตรีจะตอบว่าต้องหลังโปรดเกล้าถึงจะให้สัมภาษณ์ได้
หกสอง ครับ
คือจะพูดจะจาอะไรเนี่ยต้องรอโปรดเกล้าก่อนถึงเป็นเต็มตัวอันนี้ก็แล้วแต่ศาลรัฐธรรมนูญถูกไหมพี่เอที่จะที่จะว่ายังไงคือแน่นอนสวสมชัยมีความเห็นอยู่ในประสบการณ์มากมายส่วนฝั่งตรงข้ามไม่ชอบบิ๊กตู่ก็เห็นแน่นอนแหละบิ๊กตู่เป็นแคนดิเดตนายกคนหนึ่งอะถ้ากำจัดพ้นทางไปได้มันก็ดีถูกไหมยังไม่ได้มองไปถึงการเมืองระดับโลกอะไรยังไม่ต้องคิดเอาแค่ว่าตรงหน้าเนี่ยเป็นแคนดิเดตเนี่ยถ้ากำจัดพ้นทางไปได้ก็
ครับ
ก็คู่แข่งกันน้อยลงไปอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องออกมาไล่ก็เป็นธรรมดา
มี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 ทั้งฝ่ายฝ่ายตรงข้ามและฝ่ายใน
น่าใช่แล้วเข้าใจเข้าใจอุตาย
ก็คือก็คือผมเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
ครับ
ผมบอกว่าข้อกฎหมายเป็นอย่างนี้
อืม
ตีได้แค่นี้
ครับ
ส่วนคุณไม่เชื่อกฎหมายมองต่างมุมได้เสมอครับ
ฮะ
นะเราก็ไม่แปลกไม่งั้นจะมีทนายอัยการศาลทำไมอ่ะ
อ่า
ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
เมื่อ ทนายยังมีทนายฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยเลย
ครับ
ก็เมื่อคุณสงสัยคุณก็ไปส่งศาลรัฐธรรมนูญผมไม่สงสัยแต่ผมก็อยากรอฟัง
อืม ครับ ฮ่าฮ่า
ว่าผมฟันธงมาเนี่ยถูกหรือเปล่า
อ่า
นะ
ครับ
ผมก็ตรวจทานแล้วอ่ะอย่างละเอียดยิบถี่ถ้วน
ฮ่า ครับ
ด้วยไม่มี จิตอคติใดๆ
อืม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 
นะครับก็ตรวจตามตรง
อืม
นะครับแล้วก็ยืนยันว่าทำได้สองแนวนะครับแต่แนวที่เป็นไปได้ก็แนวที่รัฐธรรมนูญบังคับใช้ต่อเนื่องมานะครับ
อืมครับครับ อ่าครับครับ
ทีนี้ท่านก็ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญเลยครับ
ฮ่า
ผมไม่แปลกใจเพราะยังไม่มีใครไปยื่น
ฮ่า นั่นสิเออทำไมอ่ะเออแล้ว
ทำไมอ่ะจะถึงยี่สิบสี่สิงหาแล้วอ่ะทำไมไม่ไปยื่น
เออแล้ว เขาตีกินกันอยู่ตลอดเออตีกินกันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยไล่นายกใหญ่
ที่ที่ ที่ตังหงิดตังหงิดออกมาเนี่ยเพราะว่าอะไร
เออ
เพราะว่า มันเหลือสิบตอนแรกคิดว่าจะไปเขียนยี่สิบสี่สิงหาเพราะนึกว่าจะมีคนไปยื่น
อืม ครับ
ให้เกียรติอ้าวนี่มันวันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะที่เจ็ดที่แปดเข้าไปแล้ว
อ่า
ยังไม่เขียนยังไม่ไปยื่นอีก
อืม
ผมมันรีบมาเตือนสติบอกรีบไปยื่นเถอะ
<laughs>
ท่านจะได้ชัดเจนให้ศาลรัฐธรรมนูญท่านมีเวลาทำงานหน่อย
เออ อืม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 
นะ คุณจะได้ไม่ไม่ต้องตีโพยตีพายหรือว่าขับเอาอยู่ต่างประเทศอะไรให้วุ่นวาย
ฮ่าฮ่า
ไปเลยไปศาลรัฐธรรมนูญเลย
ดัง ดังนั้นตอนนี้
จะได้สิ้นกระแสความ
เออวาทกรรมของฝั่งตรงข้ามที่เป็นคู่แข่งทางการเมืองเนี่ยที่ชิงอำนาจการเมืองกันก็ย่อมจะออกมาตีกรอบข้อไม้ตีโป่งว่าเฮ้ยแปดปีพอหรือยังนู่นนี่นั่นในขณะที่แน่นอนฝั่งฝั่งรัฐบาลเองเอาล่ะจะมีคู่แข่งจากภายในหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะอันนี้ก็ว่าไปก่อนพี่พี่พี่เอแต่ว่าก็ย่อมจะบอกว่าเออมันยังมีผลงานค้างอยู่ที่ต้องทำให้มันเสร็จนายกก็บอกมีอีกสองปีนะสามแกนจะเสร็จอันนี้ก็ว่าไป ส่วนในสามปอจะบอกว่าไม่รู้ไม่รู้แต่ไม่แรงก็ว่าไป คือแต่ละคนมีอเจนดาของตัวเอง <laughs> มีมี
ใช่แล้วก็เห็นเห็นเห็นม็อบเห็นม็อบน้องๆสามสี่กลุ่มเขาออกมาเคลื่อนไหว
มีเรื่องราวของตัวเอง ครับ
ผมก็ทั้งฝ่ายฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายเราอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเออเอาละก็ก็ไม่เป็นไรทัวร์จะมาลงผมผมก็ไม่ว่าอะไรเพราะผมเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็ตรวจข้อกฎหมายแล้วแบบนั้นจริงๆ
ฮ่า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 
ก็เลยก็เลยบอกให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย เออเขาทราบ
อืมอืมอืม
แล้วก็ก็เขียนก็เขียนแล้วเคยเขียนแล้วก็เอามาเขียนย้ำ
อ่ะแต่คน คนโตๆกันแล้วก็ไม่ค่อยกลัวทัวร์หรอกพี่เอ๋ก็เราก็หนังหนาเราไม่ค่อยกลัวอะไรพูดพูดก็ขำๆไป
ก็ดีที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอยากให้ทัวร์ไปเยอะๆ
ถูกต้อง <laughs> ประประเทศท่องเที่ยว
เนี่ย ตอนนี้รายได้ไม่ค่อยดีขาด
เรา เออเราเรา
ขาดตัว
เราไม่กลัวทัวร์โอเคทีนี้อีกประเด็นหนึ่งอ่ะอันงั้นประเด็นนี้เดี๋ยวเรารอดูคือเราต้องแยกทางการเมืองกับทางกฎหมายไว้ถ้าเอามาปนกันไว้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเลอะเทอะหาแกนไม่เจอคือหาหลักการอะไรไม่เจอเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราเกาะหลักว่าเฮ้ยกฎหมายมันไม่ย้อนหลังหรอกดังนั้นกติกามันออกมาที่หลังเจ้าตัวมันก็ต้องว่ากันตามกติกามันก็เหมือนกติกาฟุตบอลนั่นแหละเออฟุตบอลเนี่ยถึงแม้ว่าจะยิงเข้าไม่ยิงเข้าถ้ากรรมการตัดสินแล้วคือจบขนาดหลังๆนี่มีเอาเทปมา play นะคือเหมือนกับว่ากล้องมันถ่ายเทปไว้เทปเนี่ยมันเห็นไม่เหมือนกับกรรมการยังต้องฟังกรรมการเลยคือจบที่กรรมการไม่ใช่จบที่เทปดังนั้นเนี่ยมันต้องมีหลักการในคนเราเอาละกลับมาอีกเรื่องนึงสภาสิพี่เอสภา
แต่ล่มไม่ล่มใช่ไหม
จะบอกว่า ใช่แล้วคือคือการประชุมรัฐสภาจะล่มไม่ล่มอันนี้ถามเต็มๆถามง่ายๆคือสภาล่มไหม
ฟันธงล่ม
โอ้ตายเลยโอ้ยฟันธงเลยตอบเลยไม่มีคิดเลยเหรอ
ไม่มีคิดเลยเท่าที่ผมเช็คสถานการณ์ขณะนี้มีวันกำนันผู้ใหญ่บ้านต่อไปจะมีวันครูวันอสมวันพยาบาล
อ่าใช่ ใช่
เอ่อวันครอบครัวสงสัยสสต้องลาสภากันหมด
เออจริง
เหตุผลที่ออกมาเนี่ย
นี่ ใช่
ผมเรียกร้องว่าเอ่ออยากให้มาประชุมครับแต่ว่าคือประการแรกเนี่ยกฎหมายที่ดีมากนะครับอาจจะผ่านได้ถ้าทำช่วยกันนะ
อือฮึฮึ
คือพรบกำหนดระยะเวลาในกระบวนการในการดำเนินการยุติธรรมในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ
ครับ
เหลืออีกสามโหวต
ฮะ
ช่วยมาโหวตหน่อย
ฮะฮะฮะ
ส่วนที่สองเนี่ยผมผมให้ความเป็นธรรมกับ ฝ่ายที่เขาเขาไม่อยากได้ห้าร้อยอ่ะ
ครับ
เขามีทางเลือกแล้วก็เขียนไปแล้วว่าจริงๆเนี่ยคุณเป็นทางเลือกสามทาง
อืม
ทางที่หนึ่งคือให้ผ่านไปตามนี้แหละ จะสู้กันจะผ่านหรือไม่ผ่านกันแล้วแต่เนี่ย
อืม
พอผ่านไปปั๊บก็ไปรอกกตให้ความเห็น
ฮะ ฮะ
จากนั้นสภาก็มีสิทธิ์ที่จะมามีมติว่าเฮ้ยเปลี่ยนใจกลับข้างเป็นร้อยแล้วนะ
ครับ
อะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
หรือหรือสอง
อืม
เอ่อกกตไม่ส่งความเห็นมาก็ให้ไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยครับก็จบว่าไอ้ร้อยกับห้าร้อยมันขัดหรือไม่ขัด
อืม ครับ
อันนี้คืออาจจะฝ่ายร้อยเขาอาจจะขี้เกียจอาจจะกังวลว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมา
อ่า
หรืออาจจะอยากได้ร้อยชัวร์
ฮะฮะ
ครับเขาก็เลยไม่ทำตามนี้
ครับเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้
ประการที่สองคือ
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวขอขอขยายความพี่เอ๋นิดนึงเราพอมีเวลานิดนึงพี่เอ๋คือวันที่สิบเนี่ยมันมีวันกำนันผู้ใหญ่บ้านคุณนิโรธเนี่ยออกมาออกตัวล้อฟรีนะไทยโพสต์ก็ใช้คำนี้บอกว่าวันที่สิบสิงหาเนี่ยมันเป็นวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวสสจะไปวันกำนันผู้ใหญ่บ้านพี่เอ๋สมชายก็เลยพูดเมื่อกี้ว่าแล้วต่อไปถ้ามันมีวันอื่นๆวันคงวันครูไม่ไม่ลาสภากันไม่ต้องประชุมกันแล้วเหรอเพราะจริงๆแล้วมันมีทุกวันในวันนั้นวันนี้เออก็ก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เหตุที่จะอ้างนู้นอ้างนี่ทำให้สภาล่มอ่ะจริงๆมันไม่มีเหตุหรอกเออดังนั้นเนี่ยสวสมชายกำลังบอกว่าก็โหวตเธอจะโหวตคว่ำก็คว่ำแล้วก็เดินต่อไปอย่างที่สภาควรจะสง่าผ่าเผยทางประชาธิปัตย์เขาจะเอาทางนี้คือเขาจะเอาทางเข้าประชุมสภาแต่ว่าตอนนี้เพื่อไทยบอกว่าจะไม่เป็นนั่งร้านทีนี้สวจะว่ายังไงพี่เอเอาต่อฮะข้อสอง
ก็ก็อันนี้ผมตอนที่สองเนี่ยผมเสนอให้โหวตคว่ำนะ
อ่า
แล้วคุณเข้ามาโหวต ผมโหวตเห็นด้วยคุณโหวตไม่เห็นด้วย
ฮะ
ยังเห็นด้วยคุณว่าต้องเกินกึ่งหนึ่งเลยนะยากมากนะ
ครับใช่
คือคือการแก้พรบประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย
อ่า
ชุด การร่างของกรทเนี่ยเขาต้องการให้มันเกิดความชัดเจนแม่นยำว่าสภาเห็นพ้องต้องกันแบบเสียงเกินกึ่งหนึ่งไม่ใช่เสียงข้างมากธรรมดานะครับ
ครับ
ต้องเกินกึ่งหนึ่งหมายความว่าเห็นชอบสามร้อยหกสิบสี่ขึ้นไปนะ
อืม
ถ้าจะมาเห็นชอบสามร้อยห้าสิบก็ไม่ผ่านนะ
ฮะ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณคุณมาสภาแล้วคุณมาโหวตไม่เห็นด้วยสองร้อย
อืม ครับ
หรือหรือสามร้อยเลยแล้วให้เสียงข้างมากโหวตเห็นชอบไปสามร้อยยี่สิบหรือสามร้อยห้าสิบ
อ่า ฮะฮะ
ก็ไม่ชนะนะ
อ่า ครับ
ฝ่ายที่ก็คือก็คือกฎหมายตกอ่ะสรุปก็คือกฎหมายตก
ฮะ ครับ
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันแปลไง
ฮะ
คุณก็มาโหวตแต่ถ้า
ทีนี้มันต่างกันยังไงพี่เอ๋คือตอนนี้จะล่มสภาหมายถึงว่าสภาล่มเนี่ยนะแล้วกฎหมายห้าร้อยเนี่ยมันก็ตกไปด้วยเทคนิคการที่สภาล่มไม่ทันหนึ่งร้อยแปดสิบวันในขณะที่ถ้าโหวตคว่ำล่ะคือมาโหวตแล้วมันไม่ผ่านน่ะมันต่างกันยังไงฮะ
อ๋อถ้าโหวตคว่ำมันไม่ผ่านหมายถึงต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม
นับหนึ่งในการยื่นบัญชีเอ่อ ร่างแก้ไขเข้ามาใหม่
อืม
ซึ่งก็ไม่ยากนะครับสสก็อยู่สภากันอยู่แล้วไปรวมกันที่งานกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้รวบรวมรายชื่อ
อืม <laughs>
แล้วก็แล้วก็แล้วก็ส่งส่งร่างเตรียมไว้เลยครับถ้าเกิดโหวตตกปั๊บก็ยื่นเข้าสภาวันวันวันรุ่งขึ้นเลย
อ่า ครับ
ก็เอาร่างเดิมนั่นแหละยื่นเข้ามา
อ่าหมายถึงหมายถึงร่าง
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยพลังประชารัฐก้าวไกล
ร่าง หมายถึงร่างร้อยใช่ไหมร่างร้อยคือถ้าโหวตคว่ำร่างห้าร้อยก็คว่ำไปแล้วเอาร่างร้อยเนี่ยกลับมายื่นใหม่ซึ่งมีอยู่สี่ร่างเออซึ่งก็
ใช่ใช่ร่างร้อย เออ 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 ใช่ต้องรวบรวมรายชื่อเข้ามายื่นใหม่
อ่าแต่ถ้าถ้าสภาล่มล่ะมันต่างกันยังไง
อ๋อสภาล่มนี่เห็นผลเร็วกว่าและบอกว่าได้น้อย
อืม
เพราะอะไรครับ
อืม
เพราะสภาล่มเนี่ยมันจะย้อนกลับไปว่า ถ้ากฎหมายที่มาไม่เสร็จในหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยให้กลับไปใช้ร่างที่เสนอมาตามมาตราหนึ่งสามหนึ่ง
อืม
ในมาตราหนึ่งสามหนึ่งมันบอกว่าเสนอได้โดยคอรมอและสส
อืม
ไปตรวจแล้วเนี่ยในคอรมอเสนอมาหนึ่งร่างเป็นร่างที่กกตเสนอแล้วคอรมอเอาไปปรับปรุงแล้ว
ครับ อ่า
ก็เสนอต่อสภาเป็นบัตรสองใบหนึ่งร้อย
ฮะ อ่า
ส่วนร่างของพลังประชารัฐอันนี้อยู่ในกลุ่มสองเพื่อไทยและก้าวไกลอยู่ในกลุ่มสอง
ครับ อ่า
ผมตรวจข้อบังคับข้อร้อยหนึ่งแล้วเนี่ยข้อบังคับข้อร้อยหนึ่งบอกว่าถ้าถ้าเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นไม่สภาสภาพิจารณาร่างไม่ประกอบรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ร้อยแปดสิบวันไม่เสร็จให้เอาร่างหลักที่รับหลักการ
อืม ครับ
มาพิจารณา
ครับ
ร่างหลักที่รับหลักการคือร่างของคอรมอครับ
ครับก็คือ
ก็คือเอาร่างนี้มาแต่ปั๊บท่านประธานชวนก็ดำเนินการต่อ
อ่า ครับ
ตามข้อร้อยสองดำเนินการอย่างไรก็ส่งมาให้กกตให้ความเห็น
ครับ ฮะฮะ
กกตก็จะให้ความเห็นว่าไม่เห็นต่าง
ครับ
เพราะว่าได้เป็นคนเสนอร่างเข้ามาเอง
อ่า
จากนั้นก็อาจจะมีผู้ยื่นก่อนขึ้นทูลเกล้าก็มีผู้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญว่าขัดหรือไม่ขัดรัฐธรรมนูญ
อ่าครับ
ซึ่งซึ่งก็ ฝ่ายที่เขาเชื่อว่าอันนี้จะทำให้เร็วขึ้นและเขาไม่เชื่อว่าขัดรัฐธรรมนูญเขาก็ เขาก็ดำเนินการเอออันนี้จะรวดเร็วกว่า
อ่าอันเนี้ย
ถามว่าได้รวดเร็วกว่าได้ตามวัตถุประสงค์ไหมได้ได้ทุกประการครับ
อ่าคือคือ คือเรากำลังจะถามกันที่ว่าไอ้ความต่างระหว่างสภาล่มกับความต่างระหว่างว่าไปทำหน้าที่แล้วก็โหวตแล้วมันไม่ได้บัตรห้าร้อยเนี่ยก็ก็ต้องยื่นใหม่ยื่นใหม่ก็ยื่นไอ้ไอ้เจ้าหารร้อยแบบครมเนี่ยเข้ามาแล้วก็ผ่านแต่ถ้าสภาล่มเนี่ยมันอัตโนมัติ automatic ที่จะร่างครมหารร้อยเนี่ยเข้ามาเลยแต่ว่า
อ่า มันเร็วกว่า
พี่เอสภาล่มโง่ๆแบบนี้ แล้วมันเอาชนะแพ้กันด้วยแท็กติก โดยไม่ทำหน้าที่ของสสสวเนี่ย มีคนบอกว่า เจ็ด วันก็ลืม ใช่ เจ็ด วันลืมจริง สิบ วันประชาชนก็ลืมหลายคนไม่เข้าใจด้วยซ้ำ แต่มันจะเป็นบาดแผลของประชาธิปไตยไทย บันทึกไว้ตลอดไป ตลอดไปหมายความว่า ถ้ามีคนหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดมาอธิบาย เราก็จะรู้กันว่าสภาไทยมันเป็นเช่นนี้เอง ซึ่งมันกลับมาได้ทุกครั้ง ถ้ามันเกิดบาดแผลที่เป็นแผลเป็นถูกไหม เรากำลังห่วงเรื่องนี้ถูกไหม เรากำลังห่วงเรื่องความสง่างามของความเป็นรัฐสภาถูกไหมพี่เอ๋
ใช่ครับก็ก็เห็นด้วยครับแล้วก็อยากอยากให้ สามแนวทางเนี้ยเลือกแนวทางที่หนึ่งหรือสอง
อืม
ไม่ควรเลือกแนวทางที่สามแต่ผมก็ฟันธงแล้วว่าเขาเลือกแนวทางที่สามครับ
เอ่อ แนวทางที่สามคือ
ก็คือเอ่อให้องค์ประชุมไม่ครบในการพิจารณา
สภาล่ม
พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยสสซึ่งก็ ก็ก็คงจบแบบนั้นแหละครับอย่างที่คุณวาดว่าน่ะ
ห้า ห้า
ก็จะจำสภาไว้ว่าเออเป็นแบบนั้นนะครับ
ห้า
ท่านท่านประธานชวนก็ดีทางสวเองก็ดีก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปครบแล้วล่ะ แต่แต่ว่าเมื่อผู้เสนอร่างกฎหมายเข้าสู่สภาซึ่งก็เป็นสภาผู้แทนแล้วก็ครม.เนี่ยเขาไม่อยากได้
อืม อืม
ร่างห้าร้อยอ่ะ
ครับ
นะ
ครับ
อืมก็ก็เป็นสิทธิ์ผมชอบทำแล้วกันแต่ว่า คนจะชอบใจหรือไม่แล้วก็ก็จะจำได้แค่สิบวันหรือว่าจะจำตลอดไปเนี่ย
อืม
ก็ก็ควรบันทึกไว้จริงๆครับอันนี้
อืม อืมอืม
คือส่วนตัวผมยืนยันว่าผม เอ่อไม่เห็นด้วยไม่ขัดแย้งแต่ก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่าหลักที่เราจะยึด
ครับ
เอ่ออย่างที่ท่านประธานรัฐสภาพูดกับผมส่วนตัวนะครับก็คือ
ฮะ
ท่านก็เป็นไอดอลผมเลยนะเป็นครูบาอาจารย์ก็คือยืนยันว่า
ครับ ครับ
เราควรรักษาสถาบันสภาไว้
อ่าฮะ
ให้เป็นที่เชื่อมั่นของประชาชนเพราะว่า
อืม
วันนี้ทุกองค์กรมันเหลือน้อยที่จะเกิดความเชื่อมั่นศรัทธา
ใช่อืม
นะครับ
ท่านก็ย้ำว่าเรากำลังทำหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ คือประธานชวนก็เป๊ะเหลือเกินอ่ะ อาจจะเหลือจะบอกว่าคนสุดท้ายก็ไม่ท่านสุดท้ายหรอกยังมีหลายท่านที่ยังเป๊ะอยู่ แต่ท่านก็บอกว่าเรากำลังทำหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรา หน้าที่ศักดิ์สิทธิ์คือหน้าที่ที่จะรับใช้ประชาชน แล้วก็ตรงไปตรงมาอย่างซื่อสัตย์ คือรู้ว่าเทคนิค รู้ว่ามันอาจจะเป็นช่องโหว่ทางกฎหมาย มันเอาชนะทางเทคนิคกันได้ แต่ว่าเดินทางตรงแล้วทำหน้าที่อย่างสง่าผ่าเผย มัน มันสมกับเป็นผู้แทนอันทรงเกียรติ ไม่ว่าจะแทนมาด้วยประชามติแบบสว หรือจะแทนมาด้วยสสเลือกตั้ง โดยไม่ได้ซื้อเสียง มาก็ตามถูกไหมพี่เอ โอ้ย
ครับใช่ครับ
แต่บัตรห้าร้อยนี่หมดหวังแล้วใช่ไหม
เอ่อแนวโน้มหมดหวังครับเพราะว่าถ้าไม่เดินตามแนวทางที่หนึ่งเนี่ยโอกาสห้าร้อยไปไปสู่การพิจารณาท่านจะไม่มี
ครับ
นะครับส่วนที่สองที่ผมให้เลือกลงมติคว่ำไปเลยเนี่ย
ฮึม
ก็ยังมีโอกาสให้ฝ่ายห้าร้อยเขาไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญได้
เออ
ส่วนที่สามเนี่ยที่เอากลับไปใช้
ฮะ
การล่มสภาแล้วให้มันหมดวาระ ฝ่ายห้าร้อยก็มีโอกาสยื่นครับยื่น
อืม
รัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ก็ยังยากอยู่
อืม
คือคือประเด็นประเด็นที่ผมเสนอให้ให้ลงมติคว่ำเนี่ย
ครับ
แล้วก็เสนอร่างใหม่ถูกไหมครับ
อืม
มันจะทำเสร็จภายในก่อนปิดสมัยเดือนกันยานี้
ครับ
แล้วก็ตั้งกรรมาธิการพิจารณาไปเสร็จเดือนพฤศจิกายนเก้าเข้าสภา
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเสนอไปเลยครับแก้รัฐธรรมนูญมาตราเก้าสามเก้าสี่ที่ยังค้างคาอยู่
ครับ
เพราะว่าฝ่ายของเอ่อ คุณหมอระวีก็ดีคุณสมชัยก็ดีเนี่ยแกมองเห็นว่า
ฮ่าฮ่า ครับครับครับ
ไอ้มาตราเก้าสามเก้าสี่มันยังคาอยู่เขาไม่ได้เป็นติ่งเขารับพิจารณาได้ว่า
อ่าอ่า ฮะ ครับพี่เอพี่เออีกนิดหนึ่งมันหมดเวลาแล้วทีนี้ถามคำถามสุดท้ายคือแล้วถ้าสภาล่มเนี่ยเอ่อฝั่งที่เขาอยากได้ห้าร้อยเนี่ยเขายังฟ้องศาลรัฐธรรมนูญได้ไหมหรือไม่ได้เพราะว่า
เราต้อง ทำไง ก็ตอนก่อนนายกก็ยื่นได้ครับยื่นได้แต่ยื่นแล้ว
อ๋อยื่นได้อยู่อ่า
โอกาสน้อยโอกาสน้อย
อ่าเข้าใจเข้าใจจะได้รู้เห็นชัดๆว่าว่าทำไมเขาถึงเลือกวิธีนี้แล้วก็เลือกถูกด่าหรือเลือกเป็นบาดแผลฉกรรจ์เอาไว้
ก็ค่อนข้างค่อนข้างเลือกในวิธีที่มั่นใจว่า ยุทธวิธีอย่างไรไม่สำคัญสำคัญคือผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเขาค่อนข้างมั่นใจกว่าวิธีที่หนึ่งกับสองครับ
โอ้ โอ้ โอ้ต่อไปอย่าประชวนประชาชนออกมาม็อบนะถ้านักการเมืองเขาเลือกวิธีแย่ๆขึ้นมาในการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์เนี่ยเออไม่ต้องเรียกประชาชนออกไปแล้วนะเออผมจะคอยห้ามบอกประชาชนไม่ต้องออกประชาชนอยู่บ้านเออห้ามไปให้มันเข้าสภาไปแล้วก็ไปทำช่วยๆอันนี้พูดตรงๆพี่เอ๋ในใจเอ้ยผมพูดอะไรในใจออกไปหมดเวลาครับขอบพระคุณครับสวสมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ